สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาได้มาถึงโดมสาวน้อยแล้วค่ะ บ้านแพงเฮาเนาะค่ะ ตอนนี้บรรยากาศเงียบเหงา บ่มีคนเลยค่ะ เข้าใจซ้อเลย เพิ่นอยู่บ้านกับลูกเนาะ เพิ่นกะ <coughs> อยากไปเวทีหั้นนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ปุ๊บนี่ ซ้อเพิ่นสิไปเวทีเลยเนาะค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านมันเงียบเนาะค่ะ เงียบเหงา บ้านหลังใหญ่ พื้นที่กว้างขวาง แต่ว่า <coughs> เงียบแฮงค่ะ ค่ะ <coughs> บ่ได้มาเล่นทางนี้ก็บ่ได้มาเนาะค่ะ คือจั่งมื้อนี้เนาะค่ะ รถบัสคันนี้เนาะค่ะ นักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยค่ะ รวมทั้งแอดมินปุ๊บปั๊บเนี่ยค่ะ เฮาได้มาโดมสาวน้อยเนาะค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ 11 โมงกว่าเกือบเที่ยงเนาะค่ะ เฮาออกจากเพชรเกษม 65 เมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ที่เฮามามื้อนี้เพราะว่าหยังว่าติค่ะ เพราะว่าคืนนี้เนาะค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง นักดนตรีพร้อมทั้งพระเอกนางเอกเนาะค่ะ เฮามีทำการแสดงอยู่ มข. เนาะค่ะ ม.ขอนแก่นเฮานี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้ใช้แดนเซอร์ ไม่ได้ใช้คอนวอยเนาะค่ะ ใช้แต่นักดนตรีกับพระเอกนางเอกเนาะค่ะ เฮามาถึงขึ้นดนตรี <coughs> วงดนตรีพร้อมกับวงรัตนศิลป์เนาะค่ะ ก็คือวงเก่าน้องปอมแปมนั่นเอง เฮาก็สิได้พ้อน้องเกมอีกค่ะมื้อนี้ <coughs> นั่นล่ะค่ะ กะบรรยากาศก็สิเป็นแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ บาดนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง นี่ น้ำท่วม น้ำท่วมสาค่ะ ปุ๊บปั๊บคิดว่าปลาสิออกแล้วล่ะค่ะ คือสิไปหาแหมาหว่านบ่ หือมันคือแดดคักแท้ เนี่ยค่ะ แดดคักโพด แล้วก็อยู่เนาะค่ะ ทางเข้าบ้านแพงเนาะค่ะ น้ำท่วมนำทุ่งไร่ทุ่งนา น้ำท่วมไปหมด น้ำล้น น้ำฝาย น้ำหยังเกาะ น้ำล้น แล้วก็น้ำ เพิ่นเอิ้นหยัง คลองบ่จ๊ะ ป๊าด ล้นไปหมดเลยแหมค่ะ ข้าวน้ำท่วมข้าว ขับมาใกล้สิฮอดบ้านแพงนี่แม่นหมด แล้วก็อยู่หน้าโดมเฮาเนาะค่ะ อยู่ตรงข้างหน้าโดมเลย เป็นแบบว่าน้ำล้น ปลาคือสิหลายแฮง ตอนนี้ปุ๊บปั๊บอยากได้แห อยากไปหว่านแห อยากได้แนวไปหาปลาค่ะ คือตอนเนี้ยข้างหน้านั่นน่ะ เป็นคล้ายๆ คลองอะค่ะ น้ำไหล น้ำล้นเต็มเลยอยู่ข้างหน้า หน้าทาง หน้าถนนบ้านเฮานะคะ อยากไปหาปลา <coughs> แต่ว่ามันหยังวะติค่ะพี่น้อง เนี่ย มื้อนั้นก่อนสิไป ก่อนเฮาสิออกจากบ้านเนาะค่ะ ต้นบักทุเรียนก็เริ่มงามแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้กลับมามื้อนี้ฝนมันตกทุกมื้อหลาย เป็นหยังคืองามคักแท้ค่ะ สิพาไปเบิ่งต้นบักทุเรียนค่ะพี่น้อง โอ้ย ตากแดดแหน่จักหน่อย ฮ้อน นี่แม่ค่ะ เห็นบ่คะ นี่ อันนี้คือฮอยน้ำท่วมเด้นี่ค่ะ นี่น้ำเซาะแม่นหมดนี่ค่ะ นี่ฮอยน้ำเซาะน้ำหยังเห็นบ่คะ น้ำเซาะ นี่ ต้นทุเรียนค่ะพี่น้อง ป๊าด งามแล้วแม่ค่ะ อีก 2 ปีก็ได้กินแล้วนี่ นี่เห็นบ่คะ น้ำท่วม <coughs> ปลาคือสิออกอยู่ดอกค่ะ <coughs> นี่อีกต้นหนึ่ง น้ำท่วม นี่อีกต้นหนึ่ง ป๊าด คืองามแท้ งามงามงามค่ะ งามงาม ป๊าด คือสิได้กินง่ายแท้เนาะจ้ะบัดนี้ โอ้ย อยากได้แหเด้พี่น้อง คือสิสวด บัดหนึ่งคือสิได้ปลาหลาย ไปค่ะ เข้าฮ่ม ฮ้อนแฮงโพด เป็นเงียบเหงาค่ะพี่น้อง เป็นบ่มีเสียงร้องเสียงรำ บ่มีเสียงแดนเซอร์แตกเจ้าเจี้ยวเจ้าเจี้ยว โอ้ ฮ้อนตัวนี้ แดดยังมาแฮงคักแท้ ป๊าด จักหน่อยค่ะ จั่งสิย่างไปหาน้องลำแพน ไป จักหน่อยจั่งสิย่างไปหาลำแพนลำเพลิน คิดฮอดล่ะค่ะ คิดฮอดเด็กน้อย ตอนนี้ก็เข้าห้องมา <coughs> นี่ล่ะค่ะ สิมาอาบน้ำ สิมาอาบน้ำค่ะพี่น้อง ฮ้อนแฮง <coughs> จักหน่อยจั่งสิย่างไปเล่นบ้านใหญ่ค่ะ ซ้อก็อยู่บ้านค่ะ รถมินิ BM รถเบนซ์ก็จอดอยู่นี่ แสดงว่าซ้ออยู่บ้าน เดี๋ยวอาบน้ำแล้วแล้วเราจั่งสิย่างไปหาซ้อ ไปหาน้องลำแพนลำเพลินนะคะ แล้วก็สิย่างไปคุยงานกันนำนะคะ พี่น้องอยากเห็นโปรเจกต์ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่ค่ะ เตรียมรับชมรับฟัง <laughs> เตรียมกดติดตาม เตรียมอุดหนุนได้เลยค่ะ <coughs> โปรเจกต์ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยค่ะ กะสิเริ่มเร็วๆนี้ แต่ว่าเป็นสินค้าเดิมนั่นแหละพี่น้อง เป็นกาแฟเสดิร์ดเฮา เป็นเสื้อของสาวน้อยเนาะค่ะ เป็นสินค้าของสาวน้อยเฮา แต่ว่าสิเป็นโปรเจกต์หยังพี่น้องท่าเลยเนาะค่ะ เตรียมตัวเนาะค่ะ อีกบ่เกิน 3-4 มื้อดอกค่ะ พี่น้องก็สิได้ทยอยมาซอยกันกดติดตาม ซอยกันอุดหนุนเนาะค่ะ <coughs> เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวแล้วแล้วปุ๊บปั๊บก็สิไปคุยงานกับซ้อเนาะค่ะ วางแผนกันไว้แล้วกับซ้อกับบอสเนาะค่ะ เหลือแต่สิ <coughs> สร้างขึ้นมาค่ะ <coughs> โอ้ย ขอโทษหลายๆค่ะ นั่งรถแอร์มืดคืนมันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไอตัวบัดเนี่ย อยู่ทางบ้านพี่น้องฝนตกน้ำท่วมบ่น้อค่ะ อยู่บ้านแพงฝนตกน้ำท่วม ข้าวท่วมนาท่วมหมด ท่วมนำถนนหนทางค่ะ ขับรถเข้ามาว่าหั่นนี่ ดีแต่ว่าบ้านแพงก็ท่วมไปแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้น้ำลดแล้ว อยู่ในโดมนี่ก็น้ำท่วมค่ะ ซ้อถ่ายให้เบิ่ง <coughs> แต่ว่าน้ำลดแล้วค่ะพี่น้อง อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเป็นจั่งใดแหน่คะ <laughs> บัดยามบ่มีคนอยู่ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือจั่งกว้างขึ้นแฮงเลยแม่นบ่คะ ปกติสิมีรถจอดหลาย มีลูกเด็กน้อย มีหยัง มีนู่นมีนี่แม่นบ่คะ บัดนี้พอบ่มีคนอยู่ มันเป็นเคว้งคว้าง มันเป็นแบบว่า โอ้ย เป็นแบบใหญ่แฮงค่ะ <coughs> ห้องเสื้อห้องผ้ากะเงียบเหงาค่ะ บ่มีช่างมานั่งตัดมานั่งหยัง รถแห่สองคันเฮาก็จอดอยู่นี่ค่ะ ลำเพลิน ลำแพน เต้ย สะเดิด หน่วย 1 หน่วย 2 ค่ะ ซ้อนกันอยู่นี่สองคันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้บ่มีงานเนาะค่ะ ก็ฝากเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเนาะค่ะ ตอนนี้ <coughs> รถแห่เฮาว่าง ทักเข้ามาหาซ้อได้เลย หรือโทรได้เลยเนาะค่ะ 0619393915 <coughs> โอ้ กินตำบักหุ่งแซ่บๆ เด้เนาะพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆ เผ็ดๆ คือสิส่วงเนาะค่ะ ถืกแอร์มาหมดคืนแล้ว <laughs> ซดฮ้อนๆ ต้มยำแซ่บๆ จั่งซี้เนาะค่ะ โอ้ คือสิส่วง <coughs> นั่นล่ะค่ะ ฝากพี่น้องเนาะค่ะ อีกบ่จักมื้อเนาะค่ะ 2-3 มื้อนี่เนาะค่ะ เฮาจะมีโปรเจกต์ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็วันที่ 12 นี่เนาะค่ะพี่น้อง วันที่ 12 ที่ถึงนี้ เฮาจะถ่ายทำ MV เนาะค่ะ เพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพง อยู่ศรีสะเกษเนาะค่ะ เฮาสิถ่ายทั้งน้องๆ ทั้งแปดคนเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นช้างจักรพันธ์เนาะค่ะ น้องฟิล์มเนาะค่ะ ตัน น้องเอกเนาะค่ะ <coughs> น้องป๊อปเนาะค่ะ น้องบอม น้องแบม แล้วก็อีหล่าน้อยเฮาเนาะค่ะ <coughs> แปดคน เฮาสิทำการถ่าย MV เนาะค่ะ ถ่ายทำเองเนาะค่ะ บ่ได้จ้างทีมงานอื่นหรือใช้คนจากทางอื่นเนาะค่ะ จะมีแค่น้องๆ จูดี้มาซอยแค่คนสองคน นอกนั้นก็สิเป็นทีมงานสาวน้อยเพชรแพงเนาะค่ะ เป็นพี่ออดเนาะค่ะ พี่ออดแอดมินดีเลิศเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ฝากพี่น้องเนาะค่ะ แรงเชียร์แรงใจ แรงเชียร์แรงใจซอยทีมงานเนาะค่ะ ว่า <coughs> MV นั้นสิออกมาดีขนาดใด ฝากพี่น้องแหน่เนาะค่ะ